อ่ะ ดาว
เตา
Dolphin
Dolphin
swim แปลว่าว่ายน้ำไง
swim
swim together
to swim do together.
Dolphin swim together อันนี้อะไรครับ
เอ่อ
They
They
work
what
work
bird and a
as a they work as a team to
a three two
hunt fish
hundred hundred
เขาทำงานเป็นทีมไง hunt แปลว่าล่า เขาจะล่าลูกปลา
ลูกปลาของปลาวาฬใช่ไหม
ลูกปลาของปลาอะไรก็ได้เป็นอาหารไง Dolphin
Dolphin
ตัวนี้ like
like
like to play with
like to play with
things
with thing
they find in the water
they fight water
เนี่ยเขาเล่นเจออะไรเขาก็เล่น This dolphin play uh, this dolphin play with seaweed
Hey seaweed
seaweed คือหญ้าทะเล
เจ้าทะเลทำไมมันติดปากอ่ะ
เขาเล่น ถ้าเขาเจออะไรเขาก็จะเล่น
เจอปลาตัวเล็กด้วยใช่ไหม
ครับ
ก็จะเล่นกับปลาตัวเล็กใช่ไหม
ครับ
ตัวปลา เจอปลาปลาอย่างนี้ก็เล่นด้วยใช่ไหม
อันนี้ลูกเขาไง อันนี้อะไร They
They
also like to also like to leap
two one two three
and jump
one two
นะกระโดด Dolphins need to
two
breathe
three
breathe คือการหายใจนี่มันจะหายใจทางนี้มันจะพ่นน้ำออกมาปิ๊ดปิ๊ด They
พ่นน้ำตรงตาเอง
มันเป็นรูเป็นรูเป็นรูว่ายน้ำอยู่เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมันจะบอกในนี้อ่ะ they
ตามันเอง
they come to the top of the water
They do the sun and the
to get air
together
to get air
together
เขาขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อจะเอาอากาศ นี่เขาทำอะไร
มัน มันกระโดดขึ้นเพื่อเอาอากาศใช่ไหม
อืม ใช่ นี่เขาว่าอะไรนี่ A dolphin gets air through its blow blowhole เรียกว่า blowhole
มันคืออะไร
then it dives back down into the water
The water
ตัวนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าเขาเรียกว่า blow blow hole
โบโฮคืออะไร
รูระบาย รูหายใจ ได dolphin
ปลาวาฬก็มีนะ
ได dolphin
ปลาวาฬก็มี
ปลาวาฬไม่มีแต่ปลาโลมาปลาโลมาจะหายใจตรงนั้นอ่ะรูปนี้อะไรครับ
ปลาวาฬก็มีพ่นน้ำออกมาจากหลังมันใช่ไหมแล้วมันจะ
น้อง dolphin คืออะไรครับฮิวโก้ dolphin คืออะไร
Dolphin คือปลาเขาอยู่ที่นะ พี่เรื่องเชี่ยวชาญอย่างนี้ไม่เก่งหรอเก่งไหม พี่ชอบ